เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ 24 มีนาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้ อะไรยังไงทีมชาติไทยติวเข้มก่อนที่จะดวลกับศรีลังกาในวันพรุ่งนี้คัดเลือกเอเชียนคัพเกมแรกเมื่องานนี้ทีมชาติไทยชุดใหญ่นะผมมีการติวเข้มซ้อมเทคนิคนะฮะกับทางด้านของฝั่งอิชิ ในช่วงเวลา 10 นาฬิกาตรงของวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมาโดยที่ BG Training Center จังหวัดปทุมโดยทัพนักเตะทัพช้างศึกทีมชาติไทยเนี่ยฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนทำการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเกมแรกกับทีมชาติศรีลังกาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ซึ่งการฝึกซ้อมในครั้งนี้บาสดาอิชิหัวหน้าผู้ฝึกสอนนำลูกทีมทั้ง 23 คนลงฝึกซ้อมโดยเน้นไปที่แท็กติกที่จะใช้ในเกมกับศรีลังการวมถึงการจัดสกอร์ใช้เวลาฝึกซ้อมประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาทีโดยโปรแกรมเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดแรกวันที่ 15 มีนาคมไทยพบกับศรีลังกาเวลา 19:30 น.ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานถ่ายทอดสดทางช่องYouTube BG Sport ในครั้งนี้ก็ฝากให้กำลังใจโดยติด #เชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยศึกเอเชียนคัพในครั้งนี้กันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับสถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงโดฮาเลี้ยงอาหารขุนพลช้างศึกชุดU23 ปีก่อนจะไปลุยกันต่อในนัดสุดท้ายโดยเรียกว่าสร้างขวัญกำลังใจเมื่อสถานเอกอัครราชทูตนะฮะณกรุงโดฮาเลี้ยงอาหารกลางวันทัพช้างศึกชุดU23 ปีโดยช่วงกลางวันในวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมาณบ้านพักของเอกอัครราชทูตณกรุงโดฮาเปิดบ้านเลี้ยงอาหารกลางวันและก็เครื่องดื่มที่มีฟุตบอลชายทีมชาติไทยU23 ปีเพื่อเป็นการต้อนรับและก็ให้กำลังใจและที่เดินทางมาทำการแข่งขันฟุตบอลโดฮาคัพ 2025 ที่ประเทศกาตาร์โดยนายศิระสว่างศิลป์ฮะสถานะเอกอัครราชทูตณกรุงโดฮาเปิดบ้านต้อนรับเลี้ยงอาหารแข้งช้างศึกU23 ปีและก็ทีมงานสตาฟโค้ชนำทัพมาโดยทากายุกินิชิคายะหัวหน้าผู้ฝึกสอนพร้อมกับกล่าวชื่นชมการเล่นของทีมชาติไทยU23 ปีในช่วง2นัดที่ผ่านมารวมถึงให้กำลังใจกับการลงเล่นในสนามนัดสุดท้ายที่จะพบกับโครเอเชียในช่วงสัปดาห์นี้สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยชุดU23 ปีนะฮะจะพบกับทีมชาติโครเอเชียชุดU23 ปีศึกฟุตบอลโดฮาคัพ 2025 นัดที่ 3 วันที่ 26 มีนาคมเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีตามเวลาของประเทศไทยณสนามธานินบินอาซิมสเตเดียมประเทศกาตาร์ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 และก็ YouTube BG Sport ในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสารนนท์ชี้ช้างศึกคึกคักทุกคนแฮปปี้ดีพร้อมชมศรีลังกาสุดยอดมากเลยนะ เอาละยังไงสรานนท์อนุอินนะผมนายด่านทีมชาติไทยเผยบรรยากาศในแคมป์กำลังอยู่ในช่วงที่ดีเชื่อว่าทุกคนมั่นใจก่อนที่จะชนกับนักของฝั่งศรีลังกาในเร็ววันนี้ โดยกันนี้เมื่อวันที่ 3 มีนาคมเวลา 10 นาฬิกาที่ BG Training Center จังหวัดปทุมธานีทัพนักเตะทีมชาติไทยเองนั้นฝึกซ้อมเพื่อจะเตรียมความพร้อมก่อนทำการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะฮะในช่วงเกมแรกกับทีมชาติศรีลังกาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยการฝึกซ้อมครั้งนี้ทางด้านของฝั่งมาสดาเอชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนนำลูกทีมทั้ง 23 คนลงฝึกซ้อมโดยเน้นไปที่แท็กติกที่จะใช้กับในเกมศรีลังการวมไปถึงการจบสกอร์ใช้เวลาฝึกซ้อมประมาณ1ชั่วโมง30นาทีส่วนด้านสรานนท์อนุอินนะฮะผู้รักษาประตูทีมชาติไทยเผยบอกว่า ดีใจกับทีมเก็บชัยชนะในการเกมล่าสุดได้ส่วนการไม่เสียประตูก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือกันไม่ว่าจะเป็นสตาฟโค้ชรวมถึงนักเตะทุกคนที่ได้ลงสนามต่างก็อยากจะทำผลงานให้ดีและก็อยากจะขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์พวกเราเพิ่มเติมในครั้งนี้ด้วยนั่นเองครับ โดยแคมป์ของเรานั้นมีความสนุกอยู่นะอย่างทางด้านของชนาธิป สงกระสินก็ช่วย support ไม่ว่าจะเป็นในการเข้าแคมป์ก็พยายามทำบรรยากาศให้สนุกนะฮะทำหน้าที่ตัวเองตั้งใจซ้อมและก็ support ทุกคนที่ลงไปเล่นหรือว่าไม่ได้เล่นและก็พยายามช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้ได้มากที่สุดในครั้งนี้โดยอันดับแรกในส่วนที่ต้องปรับแก้ไขทุกคนนะฮะ ต่างก็เข้ามาใหม่หมดก็มีคนเก่าผสมบ้างพยายามที่จะปรับจูนกันให้สมดุลพยายามทำหน้าที่ให้ได้ดีที่สุดนะฮะโค้ชเองก็พยายามจะเน้นให้มีสมาธิโฟกัสในแผนที่เราเตรียมมาพยายามนำไปใช้ในเกมในครั้งนี้ให้ได้มากที่สุดตอนนี้ทุกคนเองก็มีความมั่นใจพยายามฝึกซ้อมที่จะลงเล่นกับศรีลังกาตอนนี้ก็มีความพร้อมและความหวังที่จะเอาชนะให้จงได้สรานนท์อนุอินในครั้งนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ โดยสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะฮะอันดับที่ 97 ของโลกจะเปิดรังทีมชาติศรีลังกาอันดับที่ 200 ของโลกในศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกกรุ๊ปดีนัดแรกวันอังคารที่ 15 มีนาคมเวลา 19:30 น.ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 และก็ YouTube BG Sport ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงคมกิจรุ้นนะฮะดาวยิง AFC Beach Soccer ฟุตบอลชายหาดไทยสร้าง2สถิติใหม่นะ เมื่องานนี้ทางด้านของคมกิจน่านนะฮะขอลุ้นดาวซันโวใน Beach Soccer แมตช์คูเวตมีเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนถ้าผ่าน2นัดนี้ได้แข้งทรายบินช้างศึกสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่2เรื่องที่ต้องจารึกด่วนๆในครั้งนี้ โดยความเคลื่อนไหวเหล่าขุนพลแข้งทรายบินช้างศึกนะฮะทีมฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทย เจ้าของอันดับที่ 53 ของโลกและก็เป็นเบอร์ 7 ของทวีปเอเชียภายใต้การนำทัพของบิ๊กป๋อมอดิศักดิ์เบญจสิริวัลอุปนายกสมาคม กีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและก็ประธานพัฒนาฟุตซอลและก็ฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยรวมถึงพลโทอิสระวัชรประทีปผู้จัดการทีมและก็โค้ชเอกเศรษฐกรชัยชื่นตาผู้ฝึกสอนที่พาทีมโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าตื่นตะลึงในศึก AFC Beach Soccer Asian Cup 2025 ที่จอมเทียนอารีนาเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีกับการคว้า 6 แต้มเต็มจาก 2 นัดทั้งการชนะอินเดียไป 3-0 และการล่าสุดนะฮะเชือดเลบานอนไปแบบสะใจแฟนบอลทั้งประเทศ 5-4 จ่อเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายแบบเต็มกริ่งแล้วล่าสุดนะฮะคมกริช ณ น่านดาวยิงจอมตีลังกาที่ทำแฮตทริกได้ในเกมที่ชนะเลบานอนไป 5-4 โดยผู้ยิงประตูชัยในช่วง 5 วินาทีสุดท้ายเปิดเผยถึงฟอร์มของตนเองในเกมนี้บอกว่าการเจอกับเลบานอนถือว่ากดดันพอสมควรเพราะการที่เราเป็นเจ้าภาพด้วยแต่พอได้ลูกแรกมาก็ผ่อนคลายครับพอจังหวะที่โดนเขานำก็นิ่งให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อรอเวลาของเราจนที่สุดแล้วเราก็สามารถเก็บชัยชนะได้ในท้ายเกมถามถึงพีเรียดที่ 3 ถือว่าสถานการณ์ยัง 50-50 บอยคมกริชคิดอะไรในเวลานั้นเจ้าตัวตอบว่าผมได้คุยกับโค้ชเอกกับทางด้านของอาร์ตรัตพงษ์นาดีเบอร์ 11 เขาบอกให้ผมพักแค่1นาทีแล้วกลับลงไปเลยขอให้ผมได้ตั้งใจและก็ซัดจังหวะเดียวทำให้ได้ผมก็ไม่คิดว่าจะได้ทำได้ขนาดนี้ผมก็ทำตามแท็กติกของโค้ชเอกและก็น้องบอกพอผมออกมาพักเวลาเหลือ 1.30 นาทีผมก็กลับลงไปพี่เอกบอกขอจังหวะเดียวบอยบอกขอจังหวะเดียวและก็มีจังหวะนั้นจริงๆผมก็ทำได้ซึ่งจังหวะนั้นผมก็ไม่กล้ายิงเต็มข้อสักเท่าไหร่นักเพราะว่ามีนักเตะเลบานอนยืนขวางทางอยู่3คนคิดว่าแค่ยิงเต็มข้อไม่ได้ต้องยัดเบาๆให้มันตกทรายแล้วก็กระดอนเข้าข้ามผู้เล่นไปและก็เป็นไปตามแผนตามที่ผมคิดเอาไว้ซึ่งดาวยิงเบอร์ 10 แข้งทรายบินช้างศึกก็ยังเปิดเผยอีกด้วยนะว่าตอนนี้ผมยิงไปได้ถึง4ประตูครับและด้วยฟอร์มแบบนี้ก็หวังที่จะลุ้นไปถึงดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ให้จงได้และเป้าหมายคือการพาทีมชาติไทยเข้าถึงรอบ4ทีมสุดท้ายให้จงได้ด้วยครับผมมั่นใจถามว่าทีมไทยตอนนี้อยู่ในฟอร์มที่แท้จริงหรือยังผมบอกเลยว่ายังครับยังขาดแค่จังหวะการเชื่อมบอลกันผมว่าเกมหน้าคูเวตเป็นการลองทีมจริงๆแล้วผมว่าเรานั้นจะนิ่งกว่าเดิมเรานั้นจะดีขึ้นเรื่อยๆในครั้งนี้ตอนนี้เริ่มเข้าจังหวะกันแล้วเริ่มรู้ใจกันแล้วขาดแค่การเชื่อมบอลและการเชื่อมใจตอนนี้ก็มานะครับใกล้จะ 100% นะครับและเกมกับคูเวตเนี่ยผมบอกได้เลยนะว่ามีเซอร์ไพรส์ในครั้งนี้อย่างแน่นอนจากผลงาน2นัดที่ผ่านมาของทีมฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยซึ่งก็ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่2เรื่องที่ต้องจารึกในศึก AFC บีชซ็อกเกอร์เอเชียนคัพ 2025 ณ เวลานี้ เริ่มแรกนะฮะเกมที่ 1 ที่ทีมฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยชนะอินเดียไป 3-0 ในเกมเปิดสนามเมื่อวันที่ 20 มีนาคม ถือเป็นการชนะคู่แข่งในเอเชียนคัพด้วยสกอร์ที่เรียกว่ามากที่สุด ก่อนหน้านี้ไทยชนะเยอะที่สุดคือชนะอัฟกานิสถาน 2-0 เอเชียนคัพ 2019 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อวันที่ 11 มีนาคม และก็ชนะบาห์เรน 2-0 ศึกเอเชียนคัพ 2023 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพเหมือนกัน และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Ichi Style ประจำวันที่ 24 มีนาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ